คือจะให้ส่งไอ้นี่มาด้วย
จะเป็นพิธีเปิดนะครับผม และ มอบของ ก็เป็นการดูพื้นที่นะครับและสาธิตการทำแปลงเกษตรนั้นขอต่อไปผมขอ เชิญตัวแทนหมู่บ้านนะครับ
และผู้มีเกียรติทุกท่านกับผมนายพงษ์พันธ์ กาญจนการุณอาจารย์สาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในวันนี้ โดยวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ก็เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งจากการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาสู่ชุมชน ให้ชุมชนมีความรู้และประสบการณ์ในด้านพลังงานทดแทนและประโยชน์ที่ได้จากการใช้พลังงานทดแทนเพื่อให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบของการใช้พลังงานทดแทนแบบหมุนเวียนกลับคืนพร้อมทั้งส่งเสริมให้เป็นชุมชนทางด้านเกษตรอินทรีย์ต่อไปในอนาคตชนบ้านดอยชัยมงคลจำนวนทั้งสิ้น 70 คน และเพื่อให้การจัดโครงการครั้งนี้ประธานในพิธีคุณก้องศักดิ์ยอดมณีที่ปรึกษารัฐมนตรี
ท่านนายกองค์กรบริหารส่วนตำบล สันติสุขนะครับท่านผู้แทนสำนักงานสสส.ท่านอาจารย์พงษ์พันธ์ครับท่านผู้อำนวยการ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะครับและก็ผู้มีเกียรตินะครับพ่อแม่พี่น้องชาวดอนชัยมงคลทุกท่านนะครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้นะครับเดิมทีนั้นท่านรัฐมนตรีวีรชัยวีระเมธีกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีท่าน ต้องการนะครับประสงค์ที่จะมา ด้วยตัวท่านเองนะครับมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องด้วยตัวท่านเองแต่ว่าวันนี้ท่านติดภารกิจสำคัญที่รัฐสภานะครับเพราะว่าเป็นการพิจารณากฎหมายสำคัญนะครับกฎหมายงบประมาณของประเทศนะครับท่านก็เลยไม่สามารถที่จะเดินทางมาวันนี้ได้นะครับก็ต้อง ขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับแล้วก็ โครงการวิทยาศาสตร์นะครับเป็นโครงการหมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่กระทรวงวิทยาศาสตร์ริเริ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็มีวัตถุประสงค์นะครับอย่างเช่นที่ท่านอาจารย์กล่าวมานะครับคือ เป้าประสงค์ของเราคือการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาสู่พ่อแม่พี่น้องนะครับนำเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่นะครับของพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยกลไกสำคัญ การทำโครงการหมู่บ้านวิทยาศาสตร์นะครับโดยที่เราได้คัดเลือกนะครับหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งนะครับมีความพร้อมนะครับที่จะมาเป็นหมู่บ้านแม่ข่ายนะครับผมก็ มีไม่มากนักนะครับที่จะมีความพร้อมและมีความตั้งใจจริงอย่างแต่สมัยของคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชนะครับรัฐมนตรียืดมากขึ้นนะครับและนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาชุมชนนะครับโดยที่สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้มีการพัฒนาชุมชนพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนตามแนว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัฐนะครับอย่างสสส.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงเกษตรนะครับก็มาช่วยกัน แต่เนี่ยนอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็ยังช่วยด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เดิมทีเนี่ยผมรับทราบมาว่าที่นี่ก็จะมี การทำปุ๋ยหมักนะครับมีการตากมูลสัตว์มูลไก่นะครับทำให้ส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็มี ปัญหาเรื่องแมงวันปัญหามลพิษต่างๆนะครับการดำเนินการโครงการนี้เนี่ยก็จะมาช่วยให้สภาพแวดล้อมดีขึ้นมาช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับแล้วก็ช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับในการนำเอาปุ๋ยมาทำ เอามูลไก่มาทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากที่พวกเราได้รับการอบรมแล้วเนี่ยเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเกษตรอินทรีย์มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทดแทนปุ๋ยเคมีซึ่งนอกจากจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นการที่ช่วยสังคมนะช่วยชาติด้วยนะครับ
ทางคณะของท่านที่ปรึกษาติปา หน่วยงานเจ้าหน้าที่ตั้งกระทรวงวิทยาศาสตร์ มาแอวหาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเจ้าก็ดีใจโตยนะเจ้าตีว่า ตำบลของพ่อแม่พี่น้องได้รับโอกาส เป็นบ้านต้นแบบที่จะทำพลังงานทดแทนหรือว่า ใจทรัพยากรที่เกี่ยวกับ มูลสัตว์ที่จะผลิตเป็นปุ๋ยเป็นอะไรอย่างก็ได้ที่เป็นทางพลังงานทดแทนด้านชีวภาพเนี่ย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะเจ้าคิดว่ากระทรวงวิทย์นะเจ้าเป็นที่ว่ามันดีกว่าเดิมนะเจ้าตรงเนี้ยจะเป็นโอกาสถ้าหากว่ามีอย่างที่ต้องต่อยอดตัวเจ้าเนี่ยอยู่ที่อำเภอเจียงของแต่ว่าเป็นคณะทำงานของท่านดร.ทางกระทรวงวิทย์เปิ่นก็ได้เข้าไปส่งเสริมบ่ว่าจะเป็นเครื่องบดหรือเตาอบตรงเนี้ยเจ้าเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยคือเพิ่มมูลค่าผลิตลำไยนะเจ้าตอนเนี้ยลำไยแปลง ผลักดันตัวข้าเจ้านะเจ้าก็พร้อมที่จะอาสาพ่อแม่พี่น้องข้าเจ้ามีรันตีขอตังรัฐบาลนะเจ้าให้ช่วย นะเจ้าให้ช่วยตังจังหวัดเชียงรายเนี่ยเอาเป็นต้นแบบเป็น
บุญแก้วนะครับที่ปรึกษาท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีนะครับ ขอทุกท่านได้ปรบมือต้อนรับนะครับขอบคุณท่านนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ สำหรับท่านที่ปรึกษานะครับ ท่านเมธากุลนะครับ ตอนนี้มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทย์นะครับก็ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยได้ต้อนรับท่านนะครับสมัยอยู่ที่เชียงของนะครับแล้วก็ท่านก็นำโครงการอะไรต่างๆมาลงในพื้นที่นะครับวันนี้ก็เช่นกันนะครับ
เนี่ยอยากจะเลือกชุมชนที่มีความเข้มแข็งแบบนี้ฮะ
ก็ สถานที่ก่อสร้างจะอยู่ด้านหลังครับ
เป็นทดลองก่อนใช่ไหมครับอาจารย์ทดลองห้าที่ห้าหลังก่อน
แล้วก็อีกหน่อย แล้วจุลินทรีย์มันจะตายไว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเทสของบ่อนี้เรามีการตั้งท่อเพื่อปรับสภาพ
ไปชะล้างมูลไก่ที่ ภายในครับมันจะมีร่อง
ไม่ได้
ถ้าล้างเสร็จเราก็จะทำเป็นหลุมเป็นอะไร ออกมาปุ๊บก็จะไหลไปครับเราจะน้ำจากป่า เข้าไปสู่ตัว บ่อ
30 เดือนครับ
ที่นี่มีทั้งหมด
มันก็จะกินเวลา ซึ่งเวลาช่วงนี้แบคทีเรียที่ ผลิตสารผลิตก๊าซมีเทนมันก็จะผลิตออกมาเรื่อยๆทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่บอกครับว่าถ้าในสภาพในบ่อเป็นกรดมากเดี๋ยวไปดู
เนี่ยเปลี่ยนเป็นปุ๋ยเมื่อเปลี่ยน
ใช้ทางฟาร์มนี่ตอนแรก
แต่แก๊สที่มันเกิดขึ้นมันหายไปในบรรยากาศสร้างปัญหาในเรื่องของมีเทนที่จะไปทำโลก
ทำโรงบอเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ หมู อ้าว
คือจะทำเป็นแบบตัวอย่าง
ท่านครับแล้วก็ตอนขยายเนี่ยมีผู้ขยายอยู่แล้วผมรู้ว่าสเกลไอ้ตัวเนี้ยมัน
คือใจเนี่ยที่นี่เนี่ยมันจะมีจุดดีเพราะว่าเป็นการโคระหว่าง
ใช่ไหม
แต่ใจเนี่ยถ้าเกิดตรงนี้ครับ
ชุมชนด้วย
เป็น
แต่ที่นี่ประชาชนเดือดร้อนเขาก็ฟอสมา เหม็นอะไรนี่ใช่ไหมแมงวัน
ระบบบริหาร
น้ำพลังแสงอาทิตย์